สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พ่อนนท์มาแล้ว เตรียมตัวเดินทางครับ มื้อนี้ 180 โลครับ บ้านปากแซง ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลครับ เป็นอำเภอเขตติดต่อประเทศเพื่อนบ้านครับ พ่อช้างก็มาครับ วันนี้มาแก้กำแพงใหม่ครับ ประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงครับ ขับรถ อำเภอนี่มันอยู่ใกล้เนาะ อุบลอยู่แต่ว่าใกล้นะ อำเภอนาตาล
นาตาล โอ้ พู้นเลย เกือบถึงมุก
แม่น เกือบถึงมุกดาหารไปทางพุ้นเลย ติดกับฝั่งทางประเทศลาวเลยเด้
แม่น
ข้ามไปทางพุ้น
อำเภอนี้น่าเที่ยวอยู่
วัดปากแซง งาน
เที่ยววัดปากแซงเนี่ย
งานประจำปีเพิ่นครับ งานใหญ่หลายมื้อแล้วครับ มื้อแลงพ้อกันครับ
เมนูเม
อันนี้ผัดบางหนึ่งนี่
ไอ้พระเอกผัด
งานผัดเองบางหนึ่ง ใส่อันนั้นนำ บักนัดนำ เปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ของแท้นี่หรอ
บักนัด
เอิ้นตำรวจมากินข้าว
บักนัดเพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่
ตำรวจอะ
บักนัดเพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่นะ เอามาผัด ช่วงนี้ก็เขตอุบล ยโส มื้ออื่นยโสครับ ยโสสองมื้อ ยโส ร้อยเอ็ด บรรยากาศก็ใกล้สิเข้าหน้าร้อนแล้ว เริ่มแดดแล้ว เดี๋ยวแองจี้กำลังมาอยู่
ออกได้เดี๋ยวออกได้พี่สิเว้ย
ออกไล่พี้ละ ทางกันทรมทางพี้ละ ทางเก่านี่ละ 180 โล อุบลไปทางพุ้นแหละ ทางมุกทางหยังพุ้นเด้ ใกล้เด้ เขตติดต่อ ถ้าอุบลแถวนี้ก็บ่ไกลดอก
แต่มันมีเขตอุบลสุด เขตอุบล
สุดเลยเด้ สุดติดฝั่งข้ามไปประเทศลาวได้เลยเด้
เออ
ฝั่งพุ้น
โอ้ นี่อยู่ใกล้ลาว แสดงว่าพี่น้องฝั่งลาวนี่
แม่น เป็นงาน
ต้องหลายใช่ไหม
ใหญ่นี่ งานใหญ่ของเพิ่น งานประจำปี แต่มีหมอลำหลายมื้อ ลงมาแล้วบ่
มาแล้วจ้ะ
ว้าวกินข้าวก่อน รถสปอร์ตพ่อลุง
ที่ว่าปิ้งหมูมัน
แองจี้มาแล้ว
บ่เห็นมันเลยนะหาอยู่ คนจนเมื่อยคนละหออันของขั้วน่ะมันอยู่ใส่
จีบ ตะกี้เอาหน่อย
หัว
เห็นเขาเจ้าเห็นไหม
ไหนลองมึงดูลูก
วาย ตะกี้ลองมึง
หรอ
เอาลองคนนู้นน่ะ
ใครบ่แตกมานุ่น
เข้ามา
แม่นเราเห็นเบิ่ง
หน้าผากโน่จิ
เราเห็นเบิ่ง
อ๋อมาแม่ น้องดีอยู่
เราเห็นเบิ่ง
เอาเรียกลุงยิงแล้วลุงยิงอีก
ตะกี้เฮ็ดว่าซั่น
ตำถั่วหมูทอด
แตกบ่
ผัดเปรี้ยวหวาน
ยังแตก
ยอดเมนู ค้นคุณ
มันหวานบ่เปรี้ยวหวาน
มันนั่นมาโดนหรอ
ใส่บักนาดอันนั้นเพิ่นเอามาฝาก
บ่าย 2:57เพราะว่าเขานัดกันบ่าย 3
เพราะน้ำทางอยู่ใส่ มองนี่บ่
เกาเนี่ย
รีสอร์ทแล้วแต่ห้าสีขาวบ่
เดี๋ยวเจ๊ออกแล้วเจ๊เขา
อ๋อ
ใคร
ไข่ด้าน
โทรมาถามว่าพักคืนเดียวเหรอครับฉัน สองคืนค่ะฉันบอก
นอนสองคืนเหรอ
สาม
เพิ่นบ่ว่าเพิ่งมาเหรอครับ
สามคืน
เปิดเข้าไปเลย ดูเลย
อืม
มื้อแลงครับ
เดี๋ยว
อย่าลืมอย่าพลาด เออแม่หน่อยมากินข้าวนำ
ไม่ต้องดมกาแฟด้วยมือ
บ่ได้ไปกินกาแฟร้านนั้นโดนแล้ว
พ่อนนท์ไม่นั่งรถไปคันเดียวกัน
บ้านคุณงง
โอ้ ยีหลังไปยังไง
ได้มันเบาะมันมีครบคน
เอารถไปนี่
เอารถพ่อลุงไปบ่ล่ะ
เอาแล้วไปเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเอาไปซื้อรถคันใหม่แล้วเอามาจอดไว้นี่
ที่ไหนขี่ทันพระเอก
ดับกลางทางอีก
ไปจีจอดก้อนจอดก้อนหาเนี่ยหาเนี่ย
เปิดประตูมา
เอา ไปหอดแล้วติ
ประตูหลุดกลางหนึ่ง
ปิดประตูหัวลงมากูเพลงกูเพลงโอ้ยตายเลย
คุณมีลูกค้าแล้วเด้อลูกเพิ่นจองเลยเด้อ
จ้องเลยเด้อ
มันมีเจ้าของอ่ะ
มันสวยเด้
โอ้ยทรงงามนี่
ตัวงามอยู่แต่ว่าเขาไปข้างในน่ะบ่ได้เลย
เอาต้องไปแต่งใหม่ครับสิรถเก่า
ขี่ไปหอใส่เนาะ
เครื่องยนต์ปกติดีเลยสตาร์ทจึงเลย
เพราะว่าสิขี่ไปหอใส่ได้ทำไม
ไปได้คือกันแอร์เย็นบ่มีแอร์บ่ตอนนั้นล่ะ <laughs> ก็บ่มีแอร์นี่จบเลย
แต่ไม่รู้ว่าจีดับที่ใด
มันต้องออกไปซ่อม
บ่แม่นขี่ไปเหงื่อไหลเปิดหน้าต่าง
ว้ายบ่เหลือแล้ว
ฝนตกก็เอาผ้าเช็ดเอาบ่
เดี๋ยวบ่
<laughs> เป็นหมอกหมอกขึ้นเต็มกระจก
ใส่เสียกันฝนแล้วก็ขึ้นรถ
ที่ข้าวเหนียวมันยัง
อยู่ในรถเดินแต่ว่าเปียกเนี่ย
เติมพลังก่อนเดินทาง
สั่นกินน้ำ
วันนี้ครับ
เอาไม่รู้ที่ไหนแล้วนะ
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
11 กุมภาพันธ์ใกล้สิ14กุมภาแล้ว
เฮ้ย มีอังเปาลาบ่
14กุมภา
คนละมืออ่างเปามันจีน
เอาอังเปากระ
วันวาเลนไทน์
กระดอกกุหลาบให้แฟนอังเป่าให้ลูกเนาะ
อืม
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 ยังจีอันนี้ละบ่
ฮะ
มีคนให้กุหลาบละบ่
บ่มีดอกบ่เอา
บ่
จักดอกบ่ล่ะ
เอาเงินบ่เอา
อ๋อตำรวจมา
เสียงหน่อย
ตำรวจขึ้นไปแล้ว
ตำรวจบุกบ้านอีก
เดี๋ยวสิเอาดอกกุหลาบมาให้เด้อพี่น้องบ่เอา
เอาตำรวจเมื่อละบ่บ่
เฮ้ยอยากเป็นช่อดอกไม้สีแดงแดง
ก็สีม่วง
อุ้ยสีเทา
จำมือ
จีโอเอาดอกไม้สีเทามีกี่ลูกดอกไม้กระดาษเจ๊
มื้อแรงครับพอกันบ้านปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
นี่อย่างเฮีย
เนี่ยเกือบไม่ถ่วง
มันเป็นแนวเฮีย ฝาปิดฝา
บ่เกิน3ชั่วโมงครับ
180
180โล
บ่เกินเท่าไหร่ก่อน
พรุ่งนี้ก็2 ชั่วโมง
บ่เกิน3ชั่วโมง
มันจีให้2 ชั่วโมง50
บ่หอดเฮ้ยครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
หารสอง
มันสิรถนี่มันสิแล่นอยู่ประมาณ70กิโลต่อชั่วโมงเลย
เอาว่าบอก
แม่นซ่าเร็วหยังนี่มันสิเฉลี่ยใส่กันสิมันสิอยู่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นสิเหยียบเร็วปานใดก็
70
ไล่ๆกัน
70กิโลต่อชั่วโมง
เดี๋ยวจะซ้อมเพลงไว้น้ำรถด้วยกัน
เพลงหยัง
ของของไอเป็นการเพลงเพลงชาวดิน
เพชรชาวดิน
เพลงของเพลงประกอบภาพยนตร์บ่
แม่น
คายอ้อครับ พี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ เร็วๆนี้ 28 สิงหาคม
ไปฟังเพลงในโรงภาพยนตร์
แม่นจ้ะบ่มาเห็นโซ่บ่
เพชร
เฮ็ดต้องเฮ็ดที่หลังเลย
มันต้องหนัง
ต้องหนังก่อนนะ
ม่วนเด้เพลงคือทำอันมันคือดาวจรัสฝันไหม
พ่อโจคือโคตรแต่คู่บี้กำลังไงไม่เฮ็ดโชว์อยู่เพลงเนี่ยเห็นปะเฟซปะ
เดี๋ยวพี่น้องถ้า
บ่ได้เบิ่ง
ติดตามครับ
แล้วกูกับครูบีด้วย สั่งงานครูบี
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ